รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับมาพบกับบังหลีม Channel นะครับ วันนี้จะพามาชมไดโนเสาร์ มาจากตรังใช่ไหมครับมาจากตรังนะครับ เดี๋ยวจะให้ น้อง staff เขาพาไปเดินดูนะครับตัวด้านหลังที่เรายืนอยู่ตรงนี้ จะเป็น อะไรนะครับ เป็นมัสคอตที่เดินได้นะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของเด็กๆเลยนะครับ เด็กๆจะสนุกกันมากเลยนะครับ บางคนก็ร้องบางคนก็กลัวนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องบังหลีม Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ครับ ไม่ทราบว่า นำไดโนเสาร์มาจากพื้นที่ใดครับผม
เรามาจากตรังครับ เราเพิ่งไปจัดงานที่ตรังมานะครับ เราเพิ่งไปจัดงานที่ตรังที่โรบินสันครับ แล้วทีนี้เราพามาให้ชาวสตูลนะครับ ที่โลตัสกันเลยมาให้จุใจกันเลยครับ เราไดโนเสาร์เรามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์กินพืชหรือกินเนื้อนะครับเรามีเกือบ20 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ และเดี๋ยวเราจะมีตัวเดินได้นะครับ เป็นมัดคอร์ดเราขังกรงไว้อยู่นะครับ เราจะปล่อยมาเป็นรอบเป็นรอบนะครับ แล้วท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าท่านซื้อบัตรเข้ามาชมแล้วสามารถปั๊มแขนไว้ได้ เข้างานได้ตลอดทั้งวันเลย และกลางคืนนะครับ มันจะมีไฟสลัวสลัวถ่ายรูปสวยครับผม
ครับ
ลอง
ตัวด้านหลังนี้เขาเรียกว่าอะไรครับมีชื่ออะไรบ้างครับ
ไดโกครับเรามีแผ่นป้ายบอกนะครับ จะมีแผ่นป้ายบอกนะครับ ว่าเป็นสัตว์ชนิดใด
ไดโลโฟ ซอรัสนะครับ ตัวนี้เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันแต่ละตัวนะครับว่า มี แบบไหนบ้างนะครับ นี่เลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ใหญ่ที่สุดในงานกันนะครับ เราไปดูชื่อกันนะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ นี่เลยครับ แบคีโอซอรัสนะครับ แต่ตัวนี้จะกิน พวกต้นไม้สูงๆนะครับ เขาได้เปรียบตรงที่เขาตัวใหญ่แล้วก็คอยาวนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนค้างคาวนะครับ มีเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชื่อกันนะครับ ว่าเป็นชื่ออะไรนะครับ ทรโนดอนนะครับ ตัวนี้ ทรโนดอนเป็น จำพวกสัตว์เลื้อยคลานแบบมีปีกนะครับ เหมือนกับไดโนเสาร์เลยนะครับ โอ้โห มันก็จะขยับได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับไปดูกันนะครับว่าชื่ออะไรนะครับ นี่เลยครับสไปโนฟอรัสนะครับไดโนเสาร์กินเนื้อตัวที่ยาวที่สุดนะครับ นี่เลย นี่เลยครับ สำหรับตัวนี้จะมีเสียงด้วยนะครับน่ากลัวมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับ
นั่งก็พี่นั่งก็พี่นั่งก็
ว่าชื่ออะไรนะครับ นี่เลยครับ อินโดไมนัสเร็กนะครับ โอ้โหน่ากลัวมากเลยครับ
น้องอังคารอยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับ ตอนนี้ผู้ปกครองนะครับคุณแม่คอยอยู่ด้านหน้านะลูกนะน้องอังคารนะครับ
ตัวนี้เว
น้องอังคารอยู่ที่ไหนครับ
โลซิ
คุณแม่คอยอยู่ด้านหน้านะลูกนะ
แรปเตอร์นะครับ ตัวร้ายกินพวกเดียวกันนะครับ
คุณแม่บอกว่าอย่างนี้นะครับแต่ก่อนกลับอย่าลืมปั๊มแขนไว้ก่อนนะกลับมาใหม่อีกได้นะครับ
วันกี่วันนะครับพี่
เราอยู่จนถึงวันพุธเลยครับ
อยู่กันถึงวันพุธนะครับผมเปิด
เรา ครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวเดินได้ดีกว่าทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้
ได้ครับผมเดี๋ยวตามพี่เขาไปดูเลยครับ ครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เดินได้นะครับพี่เขาบอกว่า มันจะเดินได้เหมือนของจริงมากๆเลยนะครับ ใช้เป็นอะไรครับผมใช้
ใช้เป็นคนบังคับครับเดี๋ยวคนมันจะไปเข้าด้านในจะมีบังคับครับมีระบบบังคับอยู่ข้างในแล้วก็เดี๋ยวมันคล้ายๆมัดคอร์ดนะครับ สนุกตัวนี้เป็นทีเด็ดของเราเลยเด็กชอบครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มันจะสมจริงสมจังกันขนาดไหนครับผม ครับเดี๋ยวมาสัมผัส ตัวไดโนเสาร์ที่เดินได้กันนะครับ เหมือนของจริงกันมากๆเลยนะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะครับ โอ้โห ตาก็เหมือนจริงมากเลยนะครับ นี่ ยอดครับ
ใครที่ปั๊มแขนไว้แล้วไม่ต้องเข้าแถวรอคิวแล้วนะครับสามารถเดินผ่านเข้ามาได้เลยแล้วก็ท่านใดที่มีบัตรแล้วเข้าได้เลยนะครับไปได้เลยลูก
ครับสำหรับตอนนี้ไฮไลท์ของเราครับก็กำลังจะออกมาโชว์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็จะมารอดูกันนะครับ
เข้าไปได้เลยนะ
เองทำได้ที่เดียวไอ้ ตั้งเลยเราตั้งเลย
โอ้โหเด็กๆชอบมากเลยครับ เป็นไฮไลท์นะครับ
พี่ต้น พี่ต้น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 กลับแล้วด้วยนะครับพี่ต้นกลับแล้วด้วย
เอาลงเอา ได้ยอมได้ไหมได้ยอมได้ไหมมาเร็ว ขอรับคนมาเร็ว เอาแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปไป เดี๋ยวจะแพ้อยู่มั้ง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ต่างไหน ต่างไหน นี่วะนี่วะโอ้ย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 
กลัวไหมครับกลัวไหม กลัวมากไหมครับ
เดี๋ยวให้นางหัวให้นางหัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับนี่คือเด็กที่เขาจะกลัวนะครับ ไม่กล้าลงจาก ของพ่อเลยนะครับ
น้องไม่กลัวนะไม่กลัวนะไม่กลัว
น้องมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ วันนี้มาดูไดโนเสาร์ครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ ครับเด็กบางคนก็จะร้องนะครับ กลัวไม่กล้าลงนะครับ ต้องอยู่ที่ตักของมะเลยนะครับของคุณแม่เลยนะครับ ทำไมไม่ลงนะครับทำไมไม่ลงครับ ทำไมไม่ลงครับ ไม่ลงไปดูไดโนเสาร์ครับ กลัว ถามความรู้สึกของน้องที่อยู่ใน หุ่นไดโนเสาร์กันนะครับ ว่ามีความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับ
ถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวผมนะฮะเวลาเข้าไปอยู่ในตัวไดโนเสาร์ นะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่ปั๊มแขนไว้แล้วนะครับไม่ต้องเข้าแถวรอซื้อบัตรแล้วนะครับ
คือสมมุติถ้าว่าเราเข้าไปอยู่ในไดโนเสาร์แล้ว
สามารถเดินเข้าข้างในได้เลยนะครับสมาชิกอสม
เราออกมาเด็กๆปรบมือเด็กๆชอบอ่ะ
บุคลากรทางการแพทย์เพียงแสดงบัตรก็เข้าชมฟรีเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เราเปิดขายบัตร 3 แถวนะครับ
ในตัวของเราเองเรารู้สึกว่าเฮ้ย มีเด็กๆชอบเราด้วยมีเด็กๆชอบไดโนเสาร์
เปิดขายบัตร3 แถวรบกวนเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ
เราดีใจมากเลยที่ว่า น้องๆได้ชอบไดโนเสาร์ เราก็มีแบบกำลังที่จะ ขับเคลื่อนหรือเดินต่อเพื่อที่จะให้น้องๆทั่วประเทศไทยนะครับ ได้ดูของเรา แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราก็จะ on tour ไปเรื่อยๆสำหรับชาวจังหวัดสตูลนะครับ คือให้การตอบรับ กับทีมงาน Jurassic on Tour เป็นอย่างดีมาก นะครับ คือไม่ทำให้พวกเราผิดหวังนะครับ ดูจาก น้องๆหรือว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยเขามีความสุขเขาได้เรียนรู้เขาได้อะไรหลาย ๆ อย่างกลับไป คือ หมายถึงว่าการศึกษานอกห้องเรียนสำหรับน้องๆนี้สำหรับดีมากเลยครับ เพราะว่าในห้องเรียนของเรา
ครับ
มันไม่ได้มีอะไรอย่างนี้ แล้วเรามานานๆที ถือว่าการตอบรับชาวจังหวัดสตูลเนี่ย ดีมากเลยครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ชาวจังหวัดสตูล เดี๋ยวจะมีโอกาสหน้าก็ขอ ให้น้องๆ หรือว่าพี่ๆ เพื่อนๆชาวจังหวัดสตูลนะครับ ติดตามเพจของเรา ได้ที่ทาง Facebook ชื่อเพจว่า Jurassic on Tour นะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณครับผม
แน่นอนเลยว่า
ครับวันนี้ขอบคุณ JURASSIC on Tour กันมากๆเลยนะครับที่
ใน park นะครับเราได้จัดแสดงโชว์หุ่นจำลองไดโนเสาร์
ทำให้เด็กๆชาวจังหวัดสตูลมีความสุขกันนะครับ หลังจากเจอเทศกาลโควิดนะครับ
หลายสายพันธุ์เลยนะครับมีทั้งกินพืชกินเนื้อนะครับมี
ก็อย่าลืม
ตัวยักษ์ใหญ่นะครับที่จำลองมาจากไดโนเสาร์ที่
ติดตามช่องบังหลีม Channel แล้วก็ฝากเพจ
นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบนะครับตั้งแต่สมัยยุคครีเทเชียสเลยนะครับว่ามันมี
JURASSIC on Tour ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย